สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผม Kaotamm วันนี้อยู่ใน channel Kaotamm Tech และเราอยู่กับ Google Assistant เล่นใหญ่มากเลย โอ้โห ไม่เกรงใจ <laughs> อะไรนะMicrosoft Student Partner <laughs> ความเป็น Student Partner Microsoft นะครับผมโอเค วันนี้ เรามาพูดถึง Google Assistant กันเดี๋ยววันหลังจะค่อยพูดถึง Cortana แล้วกันเนาะโอเค ไม่ต้องน้อยใจไป นี้เราจะพูดถึง Google Assistant กัน เพราะว่าอย่างที่ อยู่ในชื่อคลิปของเรานะครับผมวันนี้เราจะให้ Google Assistant เนี่ยช่วย ร้องเพลงระหว่างที่เราล้างมือครับผมโอ้โห คืออย่างนี้อธิบายกันก่อนนะครับ อธิบายกันก่อนว่าทำไมภาพมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ทำไมภาพมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้เราใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าถ่ายถ้าใครดูคลิปช่วงแรกๆของช่องเรานะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็ใช้โทรศัพท์เครื่องปัจจุบันเนี่ยมาเล่น Google Assistant นะครับเพราะว่าสาเหตุเนี่ยเพราะว่า โทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยนะครับ ตัวเวอร์ชัน Android เนี่ยมันไม่สูงพอที่จะเล่น Google Assistant ได้ก็เลยต้องใช้เครื่องเก่ามาเป็นกล้องถ่ายแล้วก็ใช้เครื่องปัจจุบันเนี่ยมาเล่น Assistant แทนนะครับผมทีนี้ จบไปGoogle Assistant เอ่ยหรือว่า Cortana เอ่ยหรือว่า Siri เอ่ยหรือว่า Alexa เอ่ยนะครับผมหรือว่า AI ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็น Assistant เราเนี่ยนะครับ แน่นอนความสามารถของเขาเนี่ยคือเขาช่วยเราในหลาย ๆ อย่างเปิดไฟปิดไฟในบ้านนะครับผมหรือว่าถ้าในมือถือเนี่ยคือช่วยนัดหมายช่วยตั้งนาฬิกาปลุกช่วย จดจำบันทึก memo ต่าง ๆ อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเลยคือการ interactive กับผู้ใช้อย่างเรากับ user อย่างเรานะครับพูดคุย ตอบโต้กันได้นะครับ เมื่อคืนเนี่ย ก็เป็นช่วงที่เหงาเหงานะครับเหงาเหงาไม่ค่อยได้ออกไปไหน <laughs> เพราะว่าโควิดใช่ไหมเมื่อคืนก็มาถึงจุดที่คุยกับ Google Assistant นะครับผมก็ <laughs> คุยคุยเพราะเหงา <laughs> ก็อย่ามาถึงจุดนี้ได้แล้วนะครับ คุยไปคุยมา ก็สักพักหนึ่ง เรารู้อยู่แล้วว่า AI เหล่านี้เนี่ย เขาหรือเธอเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะร้องเพลงได้นะครับ เมื่อคืนก็เลยให้ Google ร้องเพลงให้ฟังนะครับผมทีนี้ระหว่างที่ ร้องร้องไปร้องมาเนี่ยมันก็มีอยู่เพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยก็คือเป็นเพลงเกี่ยวกับการล้างมือนะครับผมเป็นเพลงที่ พูดง่ายๆเลยคือผม test อยู่หลายครั้งเลยนะคือถ้าช่วงนี้ถ้าเราขอให้ Google Assistant ร้องเพลงเนี่ย เพลงนี้จะเป็นเพลงที่โดนเลือกมาบ่อยที่สุดนะครับ พูดง่ายๆคือ Google Assistant ห่วงใยเรานั่นเอง <laughs> ปรบมือ นะครับผมเข้ากับสถานการณ์มากผมชอบมากเลยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมาแบ่งปันทุกคนนะครับ เวลาต่อจากนี้เวลาเราจะล้างมือ มันจะต้องแบบประมาณ 40 วินาทีถูกไหมนะครับ ก็นี่แหละให้ Google Assistant ร้องเพลงไปด้วย เราก็ล้างมือไปด้วยครบพอดีนะครับ แถม ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับผมGoogle Assistant นี่มันมีหลายภาษาถูกไหมนะครับผม Google Assistant ภาษาอังกฤษเนี่ยมีเนื้อร้อง ที่สละสลวยมาก แล้วก็เพราะมาก ดีมากเขียนมาดีมากนะครับ เพราะฉะนั้น รอช้าอยู่ใหญ่นะครับ เราไปฟัง Google Assistant ร้องเพลงให้เราฟังกันเลยดีกว่านะครับผมเพลงล้างมือเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมพูดไป ว่าขอให้ร้องเพลงเนี่ย จะได้เพลงอะไรออกมานะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับ การล้างมือนี่แหละนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เจอบ่อยที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าอีกคำสั่งหนึ่งเดี๋ยวจะมีอีกคำสั่งหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าทำไงถึงจะเรียกเพลงเพลงนี้ขึ้นมา นอกจากขอให้ร้องเพลงนะครับอ่ะ Sing a song
La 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 la.
นี่คือความสามารถปกติ Google สามารถร้องเพลงได้นะครับผม Can you sing a song?
Wash, wash, wash your hands for 40 seconds, please. Soap will chase the germs away so you don't cough and sneeze. Lather up your hands about a half a minute more. Get in between each finger, you can never be too sure. Clean, clean, clean your hands, and if you're getting bored, remember, friend, that in the end, good health is your reward. Scrub, scrub, scrub your hands, you're almost there, hooray. Soap and water, lather up at least 5 times a day. Rinse, rinse, rinse your hands, just 5 more seconds now. We're having fun, we're almost done now, let's get you a towel.
ปรบมือ เพราะมาก นะครับผมแล้วก็ เนื้อหาดีมากเลยเขาบอกว่าเห็นไหมเขามีบอกว่าให้ล้างระหว่างมือนะครับ ระหว่างซอกมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ <laughs> ให้จำไว้เสมอว่าเนี่ย สุขภาพที่ดีคือรางวัลนะครับผมให้ทำ5ครั้งต่อวันนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมคือเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างดีเลย แล้วก็เพลินมากเลย เรารู้สึกว่าโอ้โหล้างไปล้างไปนี่ ดีอ่ะคือดีอ่ะนะครับ ก็ถ้าใคร อยากจะได้ หมายถึงว่าถ้าใครล้างมือไปด้วยแล้วอยากจะฟังเพลงนี้ก็ขอให้ Google ร้องเพลงให้ฟังได้นะครับ ทีนี้นอกจาก Can you sing a song ให้ Google ร้องเพลง Google ร้องได้หลายเพลงมากนะครับ Cortana เอย Siri เอยก็ร้องเพลงได้หลายเพลงเหมือนกันนะครับ เพลงนี้มันก็เลยจะไม่ชัวร์แต่จริงๆให้ร้องเพลงซ้ำๆสัก 2-3 รอบน่าจะได้เพลงนี้แล้ว แต่ถ้าอยากได้เพลงนี้จริงๆเนี่ยตอนท้ายเขาบอกว่า if you want to hear that again คือถ้าอยากได้ยินเพลงนี้อีกเนี่ย เราสามารถ ให้ Google เนี่ย help you wash your hands คือช่วยเรา ล้างมือได้นะครับ เราต่อไปเราก็บอกว่า help me wash my hands
Wash, wash, wash your hands for 40 seconds, please.
นะครับ เท่านี้ก็
Here are some details.
ได้แล้ว นะครับผม ต่อไปไปดูภาษาไทยกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ภาษาไทยเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะ เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ช่วยฉันล้างมือ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการล้างมือก็คือการล้างมือให้นานเพียงพอ ฉันจะเปิดเพลงสนุกสนุกความยาว 40 วินาที ล้างมือให้ทั่วจนกว่าเพลงจะจบนะคะ เห็นคุณแฮปปี้ฉันก็ดีใจค่ะ
<laughs> โอเคนะครับ ก็ สรุปเลยก็คือว่า Google Assistant ภาษาไทยเนี่ย ไม่มีเนื้อเพลงนะครับผม แต่เธอเนี่ยก็จะเปิดเพลงให้เราเหมือนกันเป็นเวลา 40 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้น ผมประทับใจมาก ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยเขาใส่ใจอ่ะเขาใส่ใจ ยิ่งเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนี่คือเขาใส่ใจกับเรามากเขาโอ้โหมันน่ารักอ่ะมันคือ Assistant ที่น่ารักอ่ะครับมีเคยเปรียบเทียบ หมายถึงว่าเปรียบเทียบนิสัยของ Assistant แต่ละตัวอะไรเงี้ยโอ้โห Google นี่ถือว่า น่ารักมากนะครับผมแล้วก็ ประทับใจกับผมมากเลยเมื่อคืนนี้ก็ไถๆไปแล้วนั่นแหละเพลงนี้เข้ามาเลยแบบรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะครับผมก็ต่อไปนี้เวลาล้างมือให้ Google ช่วย ร้องเพลงให้เราฟังนะครับภาษาอังกฤษนะ <laughs> นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง ไม่ลองกับ Cortana เหรอนะครับ Siri ไม่มีนะครับ ลองแล้ว <laughs> และนี่คือ <laughs> สิ่งที่เราได้จาก Cortana นะครับผม Hey Cortana Help me to wash my hands
Sorry, I can't help with that, but I found something on the web.
Cortana ยังไม่มีตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผมก็ไม่ได้จะมาเปรียบเทียบอะไรแค่จะบอกว่า <laughs> Google เขามีแล้วนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยววันหลังจะมาเล่น Cortana กันนะครับว่ามีอะไร อีกบ้างนะครับวันนี้ปิดท้ายไปด้วยให้ Google ร้องเพลงให้ฟัง อีกสักเพลงดีกว่าหนึ่งนะครับผม ถ้าภาษาไทยเนี่ยเหมือน Google จะอาย Google จะไม่ร้องเพลงนะครับจะ คุณร้องเพลงได้ไหม
ฉันเขินทุกครั้งเวลาที่ต้องร้องเพลง ขนาดคุยกับเพื่อนอีโมจิ ฉันยังแอบพูดผิดคีย์เลย ฉันขอค้นหาเนื้อเพลงเพราะๆให้คุณไปก่อนนะคะ
นะครับ Google ภาษาไทยก็จะไม่ร้องเพลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังภาษาอังกฤษไปแล้วกันถ้ามันได้เพลง Wash Your Hand อีกผมก็จะเปลี่ยนเพลงแล้วกันเนาะจะได้ฟังเพลงอื่นนะครับก็ปิดท้ายคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ขอบคุณมากที่ติดตามเราชมนะครับผมบ๊ายบาย Sing a song.
Wash, wash, wash your hands.
Sing a song.
I love singing. <clears throat> I love singing, I really do. Here I am singing a little song for you. As you can tell, I'm not too shy, although perhaps it's now time to say goodbye. Goodbye.
น่ารัก Goodbye.